สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับแอมมี่ฟอร์ดปทุมธานีนะคะ และวันนี้เราอยู่กับ Ford Next Gen สีดำนะคะ เป็นตัว Wildtrak นะคะ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะสำหรับ Ford Next Gen Wildtrak Bi Turbo คันนี้นะคะ เดี๋ยวเราพามาชมกันเลยว่าการแต่งหล่อของเราวันนี้เขาเรียกว่าแบบไหนนะคะสำหรับ ทุกคนที่คิดว่า เอ๊ะ อันนี้คือ Raptor หรือเปล่านะคะ ไม่ใช่นะคะ อันนี้ตัวนี้ใส่เป็นชุดแต่ง New Raptor นะคะ แต่ว่าเรานำมาใส่ในส่วนของ Wildtrak นะคะสำหรับตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูงานใกล้ๆกันเลยนะคะสำหรับงานที่เราได้ใส่เข้าไปนะคะ คือชุดกระจังหน้ากันชนหน้านะคะ ที่ออกแบบมาจาก ดี เอ็น เอ นะคะของ Raptor ของเรานั่นเองนะคะ เพื่อให้รับและทันสมัยมากยิ่งขึ้นสำหรับเจ้า Wildtrak ของเรานะคะอ่ะเรามาดูงานนะคะ ว่าวันนี้เราใส่นะคะเป็น เปลี่ยนใหม่ทั้งเซตด้านหน้าเลยนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบ สาม ดี ตัวใหญ่เลยนะคะ ตัวนี้จะมีที่ใส่เซ็นเซอร์ให้เราด้วยนะคะ ยังใช้งานได้ครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ หรือว่ากล่องเรดาร์ด้านหน้านะคะ เราก็ยังอยู่ครบและสามารถใช้งานได้นะคะอ่ะเรามาดูรอบคันกันเลย เรามาดูด้านข้างกันเลยนะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับซุ้มล้อ ตัวนี้ซุ้มล้อจะเล็กกว่าตัวซุ้มล้อที่เป็นชุด วาย นะคะ แล้วก็ความหนาและความโปร่งเนี่ยจะเล็กกว่าอยู่ที่ขนาดประมาณ สี่ นิ้วนะคะอ่ะเรามาดูในส่วนของตัวนี้เลย แม็กเลนโซนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเนี่ยรายนี้กำลังฮิตอยู่เลยนะคะ ตัวนี้เป็นยางของ Toyota นะคะ สามารถใช้กับสภาพถนนได้ทุกแบบเลยนะคะตัวนี้นะคะมาพร้อมกับสเปคนะคะนะคะ สามศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ของเราเลยนะคะ ตัวนี้ พอดีซุ้มนะคะ สามารถขับขี่แล้วดูหน้ายางนะคะค่อนข้าง ด้านหน้าเนี่ยค่อนข้างหนาเลยนะคะ ตัวนี้ใช้งานได้นุ่มเต็มประสิทธิภาพแน่นอนนะคะสำ สำหรับแม็กเนี่ยแม็กของเราเนี่ยเป็นในตัวของ ยี่สิบ งานแท้เลนโซ่นะคะ ตัวนี้มีรับประกันด้วยนะคะสำหรับแม็กเลนโซ่ของเรานะคะ ตัวนี้ถ้าลูกค้าไปเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรเงี้ยสามารถเคลมได้ที่เลนโซ่ทั่วประเทศเลยนะคะอ่ะเราไปดูรอบคันกันเลยนะคะ ความหล่อของวันนี้นะคะ เราบอกเลยว่า ติดชุดนี้มาชุดเดียวก็คือคุ้มเลยนะคะ เดี๋ยวเราให้น้องอินเสิร์ตรอบคันเลยว่าเราใส่แม็กเนี่ยค่ะ แม็กเนี่ยพอดูด้านหลังจะพอดีซุ้มนะคะ ตัวนี้เป็น Wildtrak สี่คูณสี่ นะคะ ดูมิติด้านข้างแม็กก็จะพอดีกับทางด้านของซุ้มนะคะ ไม่เขาเรียกว่าไม่ออกมาจนเกินไปนะคะ ตัวนี้ใส่แล้วกำลังดีเลยนะคะ ก็สำหรับลูกค้านะคะ ท่านไหนนะคะที่ชอบแต่งสไตล์แบบ หล่อแต่ไม่ได้เยอะมาก ตัวนี้บอกเลยว่าหล่อแต่ไม่เยอะมากนะคะ ใส่ชุด New Raptor พร้อมกับชุดแม็กขอบ ยี่สิบ คือจบเลยนะคะ คือแต่งแบบ clean ๆไม่มีอะไรเยอะแต่ดุดันไม่เกรงใจใครแน่นอนนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจก็สามารถที่จะ inbox หรือทัก ไอ ดี ไลน์นะคะ หรือโทรติดต่อแอมโดยตรงได้นะคะ ตาม ไอ ดี และเบอร์โทรด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้แอมต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ